สวัสดีค่ะ ติวสอบ HSK 3 ในวันนี้ ก็จะมี May Laoshi นะคะมาช่วยพวกเรานะคะในการเตรียมตัวค่ะ ในการเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่สนามสอบค่ะ คอร์สนี้นะคะเราจะใช้หนังสือเล่มนี้เลยค่ะเปี้ยวจุนเจียวเฉิง HSK 3 นะคะ ก็จะใช้ตัวหนังสือเล่มนี้นะคะเป็นพื้นฐานในการสะสมคำศัพท์ให้กับน้องๆนะคะ ก็ที่เลือกหนังสือ เล่มนี้นะคะ ก็เพราะว่ามีคำศัพท์ในระดับวงคำศัพท์ HSK 3 นะคะ ที่ครอบคลุมนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้เล่มนี้เรียนด้วยกันไปยาวๆตลอดคอร์สนี้เลยนะคะ ก็สำหรับคอร์สนี้นะคะ ก็จะได้เรียนรู้ค่ะเกี่ยวกับคำศัพท์ประจำระดับ 3 นะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีไวยากรณ์ประจำบทด้วยนะคะ เราจะได้เรียนรู้กันไปจนถึงโครงสร้างประโยคค่ะ ซึ่งเป็นประโยคที่ออกข้อสอบบ่อยมากนะคะ แฝงตัวอยู่ในรูปแบบของการฟังก็จะมีในเรื่องของรูปภาพนะคะ จับคู่กับคำศัพท์แบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ยังมี ไวยากรณ์นะคะที่ออกบ่อย แฝงอยู่ในบทสนทนาแบบนี้ก็มีนะคะ และสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับในคอร์สเรียนคอร์สนี้ค่ะ ก็คือ เทคนิคการทำข้อสอบนั่นเอง ซึ่งเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนนะคะ อยากจะได้รับเทคนิคนี้เอาไปเตรียมตัวเพื่อพิชิตคะแนนสอบให้สูงมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ไม่รอช้าค่ะ มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับในบทเรียนที่1นะคะ ก็จะเรียนรู้คำศัพท์และไวยากรณ์จากหัวข้อนี้ค่ะโจโม่นิตาส่วน โจโม่นี้有什么打算นะคะ โจโม่หมายถึงวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ก็คือสิ้นสุดวันศุกร์แล้วใช่ไหมคะ ต่อจากวันศุกร์ค่ะ เสาร์และอาทิตย์ค่ะ ก็จะเรียกว่าทั้งสองวันนั้นเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ โจโม่โจหมายถึงสัปดาห์นะคะ ส่วนโม่ก็คือช่วงปลาย เพราะฉะนั้นเสาร์และอาทิตย์ค่ะเป็นช่วงปลายของสัปดาห์ จากบทที่1นะคะ จากหนังสือเล่มนี้ ก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะ หลักๆเลยก็คือจะใช้เนื้อหาที่ สัมพันธ์เชื่อมโยงนะคะกับข้อสอบจริง ซึ่งตัวอย่างในข้อที่1นะคะ ก็จะเป็นการดูรูปค่ะ แล้วก็นำไปตอบคำถามนะคะ ซึ่งเป็นการจับคู่กันระหว่างรูปภาพแล้วก็คำศัพท์นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดทั้งสองข้อค่ะ May Laoshi นะคะอยากจะชี้ให้ทุกคนเห็นถึงความสำคัญของการเรียนคำศัพท์แบบนี้นะคะ ในการเรียนคำศัพท์เนี่ยนะคะเราจะค่อยๆสะสมไปนะคะน้องๆไม่ต้องใจร้อนนะคะถ้าใครใจร้อนเนี่ยอาจจะลืมอะไรบางอย่างไปก็ได้นะคะ คำศัพท์ที่ควรรู้จากหัวข้อนี้นะคะ นั่นก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับวันเวลาค่ะเริ่มต้นที่โจโมนะคะดังนั้นเมื่อรู้ว่าโจโมเนี่ยหมายถึงสุดสัปดาห์ใช่ไหมคะนั่นหมายความว่าใน1สัปดาห์มี7วันคำศัพท์ที่น้องๆควรจะมีนะคะนั่นก็คือ เริ่มต้นตั้งแต่ซิงชีอี ไล่ไปเลยนะคะซิงชีอีซิงชีเออไล่ไปจนถึงซิงชีอูที่เป็นวันศุกร์นะคะและวันเสาร์ก็เป็นซิงชีลิ่วนะคะยกเว้นวันอาทิตย์ค่ะไม่มีชิงชีเทียนเน้นนะคะ วันอาทิตย์เราไม่เรียกว่าชิงชีเทียนเราไม่เรียกว่าชิงชีชีขอโทษค่ะแต่เราจะเรียกว่าชิงชีเทียนนะคะใช้คำว่าเทียน ต่อมานะคะเกี่ยวกับวันเวลาที่เราควรจะรู้ค่ะนั่นก็คือในเรื่องของการบอกหน่วยของเวลาเนาะก็คือเราจะได้ยินคำว่าเตี่ยนแล้วก็เฟินอย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ป้าเตี่ยนซื่อ十分八点40分อันนี้เป็นตัวอย่างค่ะเป็นการบอกเวลาที่ 8:40 น.นะคะ อันนี้ยังไม่มีช่วงเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะคะทุกคนเพราะว่า ในการบอกเวลาเนี่ยจะมีทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนส่วนตัวเลขนะคะเราจะใช้ระบบ12ชั่วโมงเพราะฉะนั้นถ้าไม่ให้สับสนระหว่างกลางวันหรือกลางคืนเราก็จะมีช่วงเวลามากำกับค่ะนั่นก็คือเจ้าช่างนะคะจงอู่แล้วก็หวานช่างนะคะอ๋อยังมีเซี่ยอู่ด้วยค่ะที่แปลว่ากลางวันจงอู่ที่ได้ยินไปเมื่อสักครู่นั้นนะคะเป็นช่วงพักเที่ยงพักกลางวันนะคะอ้าวโอเค 12 นาฬิกาเรียกว่าจงอู่อันนี้ ให้ทุกคนไปทบทวนนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูคำศัพท์ที่แสดงถึงลำดับของเวลานะคะลำดับของเวลาสำคัญค่ะมักจะเป็นตัวหนึ่งที่ นำมาใช้ถาม ผู้เข้าสอบเสมอนะคะเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของตรรกะนั่นเองค่ะตรรกะเวลา เช่นเรานะคะจะต้องรู้จักค่ะ下个เป็นคำบอกลำดับของเวลานะคะในถัดไปนั่นเอง下个หมายถึงถัดไปถ้าเราได้ยิน下个星期ก็คือสัปดาห์ถัดไป 下个月เดือนถัดไป下个周末วันหยุดถัดไปแบบนี้นะคะจะหมายถึงเวลาในอนาคตค่ะมันยังมาไม่ถึง แต่ถ้าเมื่อไหร่ได้ยิน上个นะคะหมายถึงที่ผ่านมา上个星期ก็คืออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ上个月นะคะก็คือเดือนที่ผ่านมา上个周末ก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ต่อมานะคะคำที่ใช้บ่อยค่ะก็คือ昨天今天明天现在อันนี้ทุกคนรู้คำศัพท์ใช่ไหมคะ明天วันพรุ่งนี้现在ก็คือณปัจจุบันนี้ทีนี้เมื่อรู้คอนเซปต์ของเวลาแล้วนะคะเราจะมาเริ่มทำแบบฝึกหัด2ข้อนี้กันค่ะ จากที่ทุกคนเห็นนะคะใน ภาพที่1เป็นภาพ A นะคะแผนที่ภาพ B ขนมปังค่ะภาพ C มีเขียนว่า I แล้วก็หัวใจ weekend นะคะภาพ D นะคะก็คือ เครื่องอุปกรณ์เล่นเกม E คือนักเรียนกำลังทำการบ้าน F คือทิศเหนือนะคะก็ถ้าเกิดว่าเราช่วยอธิบายแบบนี้นะคะด้วยความหมายภาษาไทยทุกคนก็สามารถ ทำได้หมดนะแต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะในข้อสอบนะคะ ก็จะต้องดูที่รูปภาพแล้วก็ตัวคำศัพท์เป็นหลักเนาะ เช่นข้อที่1เป่ยฟาง เป่ยฟางนะคะเป่ยฟางเป่ยหมายถึงทิศเหนือเป่ยฟางนะคะเพราะฉะนั้นก็สัมพันธ์กับข้อ F ข้อ2ค่ะจั่วเย่จั่วเย่ก็คือภาพ E นะคะข้อที่3ค่ะเตี้ยนเหนาโยซี่เตี้ยนเหนาโยซี่เกมคอมพิวเตอร์ภาพ D dog ข้อ4ค่ะเมี่ยมเป้าเมี่ยมเป้าก็คือภาพ B ตี้ถูตี้ถูแผนที่ค่ะภาพ A และโจโมโจโมก็คือภาพ C อันนี้คือเป็น แบบฝึกหัดนะคะที่อ้างอิงมาจากการสอบจริงในระดับที่3นะคะ ความสำคัญของคำศัพท์เริ่มจากตรงนี้ค่ะก็คือถ้าเราไม่รู้นะคะไม่รู้ในที่หมายถึงว่า ไม่รู้ความหมายนะคะเราก็จะไม่สามารถจับคู่ความสัมพันธ์ได้ก็คือคะแนนในข้อนี้เป็นคะแนนส่วนที่ง่ายที่สุดถ้าเราพลาดก็คือ สูญเสียคะแนนไปเลยนะคะ ทีนี้นะคะมาดูความสำคัญต่อเนื่องค่ะ จากเมื่อสักครู่นะคะแบบฝึกหัดค่ะทำให้เรา มองออกนะคะว่าข้อสอบจริงการฟังส่วนที่1เนี่ย มีทั้งหมด5ข้อนะคะแต่ว่ามันจะมี1ข้อที่ถูกยกมาเป็นตัวอย่างเสมอนะคะนั่นก็คือภาพ D นะคะอย่างเช่นในกรอบนะคะเขาบอกว่าลี่หรูลี่หรูเราจะได้ยินเป็นประจำในการสอบนะคะเสียงที่ ปล่อยออกมาทดสอบเราเนี่ยมักจะมีคำนี้เสมอลี่หรูก็คือตัวอย่างมันเป็นการนำทำข้อสอบด้วยเสียงนะคะก็จะมีตัวอย่างเสียงของผู้ชายกับของผู้หญิงสนทนากันเช่นนั้นบอกว่า喂请问张经理在吗喂请问张经理在吗ข้อสอบการฟังในระดับที่3เนี่ยจะพูด2ครั้งนะคะแต่ละครั้งเนี่ยห่างกันประมาณ 4-5 วินาทีนะคะ ต่อมาค่ะเป็นคำพูดของผู้หญิงซึ่งก็คือเป็นตัวอย่างในรูปนะคะบอกว่า他正在开会您半个小时以后再打好吗เป็นผู้หญิงรับโทรศัพท์นะคะ他正在开会您半个小时以后再打好吗เขากำลังประชุมอยู่ค่ะ正在ก็คือทำอะไรอยู่ทำอะไรคะ正在开会ก็คือกำลังประชุมอยู่您半个小时以后以后เป็นตัวบอกเวลาค่ะว่าหลังจากนี้อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ再打好吗打ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงตบตีฆ่าฟันนะคะแต่ ตาตัวนี้ค่ะหมายถึงตาเตี้ยนว่า ตาเตี้ยนว่านะคะหมายถึงคุยโทรศัพท์พูดย่อๆก็คือตานะคะส่วนคำสำคัญอีกคำหนึ่งนะคะคำแรกเลยของบทสนทนาค่ะก็คือเหวย เหวยเป็นคำกล่าวทักทายในการพูดโทรศัพท์เพราะฉะนั้นนะคะ รูปนี้ภาพนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครฟังคำสำคัญออกก็จะสามารถ ทำข้อสอบข้อนี้ได้ part นี้ได้ทันทีเลยเห็นไหมคะบางทีเราอาจจะไม่รู้จักทุกคำแต่ว่าคำสำคัญค่ะเราต้องฟังออกแล้วก็ต้องตีโจทย์ให้แตกด้วย ต่อมานะคะเรามาดูกันค่ะในภาพที่2นะคะก็จะแสดงภาพ4ข้อด้วยกันภาพทั้งหมดเนี่ยนะคะอยู่ในโจทย์4ข้อนะคะโจทย์ก็คือบอกว่าให้นำตัวเลือกนะคะมา เติมลงในภาพให้ถูกต้องนะคะดังนั้นเราจะมาดูกันทีละตัวนะคะดูกันทีละตัวค่ะ อย่างเช่น A ฟู่สีฟู่สีนะคะก็คือความหมายนะคะคือทบทวนนะคะอาจจะเป็นทบทวนเนื้อหาทบทวนบทเรียน B เจ้าจีก็คือรีบร้อนนะคะรีบร้อน C ปานก็คือขนย้าย D ตาส่วนนะคะหมายถึงวางแผนหรือคิดนะคะเพราะฉะนั้นทั้ง4คำนี้ค่ะเป็นคำศัพท์ที่อยู่ในวงคำศัพท์ของ HSK3 นะคะ จากคำศัพท์ที่ได้เห็นนะคะ แต่ละคำศัพท์เนี่ยจะสามารถบรรยายได้ด้วยรูปเสมอ นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นความหมายแบบนี้แล้วถ้าเราเรียนคำศัพท์มานะคะ เราก็เอาจินตนาการเข้าไปใส่เพิ่ม เอาจินตนาการไปบวกเพิ่มกับความจริงที่เห็นอยู่บนกระดาษคำถามนะคะ อย่างเช่นภาพที่1เนี่ยค่ะ ผู้ชายทำอะไรกับโซฟานะคะ มันจะต้องเป็นตัวไหนคะ A B C D คำตอบที่ถูกต้องก็คือ 1เนี่ยจับคู่กับ C นะคะ เราชื่อก็เลยหานะคะลักษณะของกลุ่มคำมาให้ทุกคนได้เห็นภาพค่ะ ปานในที่นี้รูปที่1ก็คือปานชาฟาย้ายโซฟาชาฟาหมายถึงโซฟานะคะ ข้อที่2ค่ะ ภาพนี้นะคะ คู่ควรกับคำศัพท์คำนี้ค่ะฟู่ฉีฟู่ฉีสมมุติว่าเขาเป็นนักเรียนนักศึกษาก็จะเป็นฟู่ฉีเคอเหวินทบทวนเนื้อหาบทเรียนนะคะฟู่ฉีเคอเหวิน ต่อมาค่ะ ข้อที่3นะคะ ข้อที่3ก็คือภาพนี้นะคะ มีคำว่า plan อยู่ด้วยภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้ง่ายนะง่ายมากๆเลย ถ้า打算了一下ก็คือเขากำลังวางแผนอยู่นะนะคะถ้า打算了一下เขาคิดแล้วนะนะคะเป็นการบอกถึงพฤติกรรมนะคะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นแล้วในรูปเนี่ยเขากำลังเขียน 1 2 3 4 5 เป็นตัวเลือกอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งก็แสดงว่าได้เริ่มคิดเริ่มวางแผนแล้วนะคะส่วนภาพสุดท้ายค่ะภาพที่4ข้อที่4ก็คู่ควรกับคำว่า เจ้าจีถ้าเหินเจ้าจีเจ้าจีเนี่ยนะคะเป็นคำคุณศัพท์ที่เอาไว้บรรยายสภาพของ พฤติกรรมหรือท่าทางนะคะเพราะฉะนั้นค่ะสามารถใช้คู่กันได้กับคำว่าเหินก็จะเป็นท่าเหินเจ้าจีนะคะเขาดูรีบร้อนมากนะคะเขาดูรีบเร่งมากแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือคอนเซปต์ของการจับคู่ภาพนะคะ กับคำศัพท์ค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูไวยากรณ์ประจำบทเรียนนี้กันนะคะ จากบทสนทนาค่ะเรามาฟังดูนะคะเสี่ยวลี่นะคะกับเสี่ยวกังสนทนากันอยู่เสี่ยวลี่นะคะก็คือชื่อของผู้หญิงเสี่ยวกังก็น่าจะเป็นชื่อของผู้ชายนะคะเป็นชื่อเฉพาะก็จะเริ่มต้นด้วยพินอินตัวใหญ่เสมอค่ะ บทสนทนานี้นะคะ ว่าด้วยเรื่องของฐานโจโม่เตอตาส่วนนะคะคุยเรื่องของวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ เสี่ยวลี่ก็เริ่มบทสนทนาว่าโจโม่你有什么打算周末你有什么打算นะคะสุดสัปดาห์นี้เธอมี plan อะไรหรือเปล่านะคะเสี่ยวกังก็บอกว่า我早就想好了请你吃饭看电影喝咖啡จะเห็นว่านะคะ แค่คำถามเดียวของเสี่ยวลี่เสี่ยวกังตอบออกมา list ออกมานะคะมีกิจกรรมมากถึง3อย่างด้วยกันนะคะได้แก่请你吃饭请ในที่นี้แปลว่าเลี้ยงนะคะ อ่ะพาเธอไปเลี้ยงข้าวนะคะแล้วก็ตามด้วย看电影ดูหนังค่ะและจบที่喝咖啡แล้วก็ไปกินกาแฟไปดื่มกาแฟนะคะ เสี่ยวลี่ก็เลยเกิดคำถามขึ้น请我เลี้ยงฉันเหรอนะคะ เสี่ยวกังเลยตอบว่า是啊我已经找好饭馆了电影票也买好了เออใช่สิฉันนะ หาโรงแรมหาร้านอาหารนะคะ饭馆ในที่นี้หมายถึงร้านอาหารนะคะหาร้านอาหารไว้แล้วนะ ตั๋วหนังก็ซื้อไว้เรียบร้อยแล้วด้วยเซียวลี่ก็เลยบอกว่า我还没想好要不要跟你去呢 <laughs> เจ็บปวดนะคะเสี่ยวลี่บอกว่า ฉันยังไม่ได้คิดเลยฉันยังไม่ได้ตอบตกลงเลยว่าจะไปกับเธอดีหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นบทสนทนานะคะซึ่งจากบทสนทนานี้แหละค่ะมักจะ แสดงออกถึงความ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยเป็นบทสนทนาที่เอาไว้วัดการตีความนะคะวัดความเข้าใจของคนที่เข้าสอบเพราะว่ามันแฝงอยู่ด้วยมันมีไวยากรณ์ที่แฝงอยู่นะคะก็คือพวกสำนวนนั่นเองเรามาดูกัน บทเรียนนี้นะคะจะมีสำนวน我早就了สำนวนนี้นะคะมันจะหมายถึงแสดงการวางแผนค่ะพอมีเจ้านะคะก็จะมี好了ตามมาด้วยซึ่งทั้งหมดนี้我早就想好了ก็คือฉันคิดไว้นานแล้วว่าแสดงถึงการมี แผนมีโครงการแบบนี้นะคะเจ้าจะไม่ได้หมายถึงช่วงเช้าค่ะแต่หมายถึงอะไรก็ตามที่คิดไว้แล้วนะคะวางแผนไว้แล้วล่วงหน้า ต่อมานะคะจากบทสนทนาที่เราได้ยินไปนะคะในข้อสอบในการสอบเนี่ยมักจะวัดความเข้าใจของผู้เข้าสอบแบบนี้ค่ะเราจะได้เจอกับคำถามประมาณนี้哪个不是他的打算哪个不是他的打算他的打算ก็คือแผนของเขาโครงการของเขากิจกรรมของเขานะคะ ไม่ใช่นะ不是他的打算ไม่ใช่ของเขา ดูจาก A ค่ะ请朋友吃饭ถามว่าเมื่อสักครู่นี้มีไหมมีนะคะอยู่นี่ไงคะ请你吃饭เปลี่ยนจากหนีเป็น朋友แค่นั้นเอง นะคะก็เพราะว่า โจทย์ข้อนี้มองว่าเสี่ยวลี่กับ เสี่ยวกังนะคะเป็นเพื่อนกัน ส่วน B ค่ะบอกว่าแค่เตี้ยนหญิงอันนี้มีอยู่แล้วถ้าใครจำได้นะคะเพราะว่าเป็นรายการที่2นะคะที่อยู่ใน แพลนของเสี่ยวกัง ส่วน C ค่ะ找饭馆ถามว่าใช่ไหม ข้อเนี้ยมันไม่ใช่นะ เพราะบทสนทนาเนี่ยเสี่ยวกังบอกว่า我已经找好饭馆了我已经找好饭馆了ดูสิคะ找好เห็นไหม มันก็คือเขาหาไว้แล้วนะเขาจองไว้แล้วนะเขาเจอแล้วนะเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ใช่นะคะเขาไม่ได้ไปหาร้านอาหารในวันที่ชวนเพื่อนนะแต่เขาหาไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะสรุปกันอีกครั้งหนึ่ง คำว่า想好了找好了ในบทสนทนานี้นะคะ เป็นโครงสร้างของคำกริยาบวกกับคำว่า好了ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีแพทเทิร์นนี้ปรากฏค่ะนั่นหมายความว่าคนพูดนะคะหรือการสื่อสารนั้นเนี่ยหมายถึงว่า มันเป็นสิ่งที่คิดเอาไว้แล้วหรือว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อให้ทุกคนเข้าใจ ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูกันที่ตัวอย่างตอนที่2ค่ะใจเจ้าอยู่ที่บ้านนะคะ มีบทสนทนาแบบนี้ค่ะเป็นบทสนทนาระหว่างแม่กับลูกอันเนี้ยบอกเคล็ดลับนะคะให้กับนักเรียนทุกคนแบบนี้ค่ะว่าในการสอบ HSK นะคะมักจะมีในลักษณะของการ ทำความเข้าใจกับบทสนทนาแบบนี้ค่ะว่าผู้พูดเนี่ยมีสถานะเป็นอะไรกันอย่างเช่นอันเนี้ยนะคะ สิ่งที่เราจะสังเกตได้นะคะถ้าไม่ใช่โจทย์ที่เป็นการอ่านนะคะเป็นการฟังเนี่ย มันก็จะมีคำพูดที่แสดงออกถึงอำนาจหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งลองฟังดูนะคะ บทสนทนาตอนที่2พูดแบบนี้ค่ะ 妈妈，你一直玩电脑游戏，作业写完了吗？儿子，都写完了。妈妈，明天不是有考试吗？你怎么一点也不着急？儿子，我早就复习好了。妈妈，那也不能一直玩呀。สังเกตนะคะ บทสนทนานี้จะเต็มไปด้วยคำศัพท์ที่ เป็นความเป็นกังวลของคุณแม่ท่านหนึ่งเป็นของผู้ปกครองนะคะที่มีความห่วงใยค่ะว่าทำไมลูกฉันเอาแต่เล่นเกมทั้งๆที่พรุ่งนี้จะมีการสอบนะคะ เรามาดูคำศัพท์กันค่ะคำที่5อี้จือนะคะอี้จือก็คือตลอดเวลานะคะในที่นี้ก็คืออี้จือหวานเตี้ยนเหนาโยซี่ทำไมเล่นเกมอยู่ตลอดเวลาเลยคะลูก <laughs> ประมาณนี้นะคะ คำว่าโยซี่นะคะก็คือเกมแต่ว่าเป็นเกมประเภทไหนก็ให้ดูที่คำขยายในที่นี้เป็นเตี้ยนหนาวโยซี่นะคะเกมคอมพิวเตอร์ ข้อ7ค่ะจั่วเย่การบ้านนะคะเป็นคำนามค่ะ ข้อ8เจ้าจีหมายถึงเป็นกังวลนะคะ เป็นกังวลนะคะข้อ9ฟู่สีก็คือทบทวนเพราะฉะนั้นจากบทสนทนานี้นะคะมีหนึ่งไวยากรณ์ที่จะอธิบายให้นักเรียนทุกคนได้ฟังค่ะ จากจั่วเย่เสียหวานละมา จั่วเย่เสียหวานละมาโฟกัสที่คำว่าหวานละมาหมายถึง เสร็จแล้วหรือยังหรือเรียบร้อยหรือยัง ลักษณะแบบนี้นะคะมันเป็น ปูหยู่ชนิดหนึ่งนะคะที่มีหน้าที่เอาไว้บอกความสมบูรณ์ของการกระทำซึ่งถามว่าการกระทำในที่นี้คืออะไรก็คือเสียการเขียนนั่นเองเขียนอะไรจั่วเย่นะคะ จั่วเย่เสียหวานละมาการบ้านทำเสร็จหรือยังน่ะอันนี้ก็คือ ถามถึงความสมบูรณ์นะคะ จากตัวอย่างนี้นะคะเรามาดูกันค่ะ เรามักจะเห็นคำกริยาแล้วก็ตามด้วย คำถามนะคะชนิดปูอยู่แบบนี้ค่ะหวานละมะนะคะอะไรอะไรเสร็จแล้วหรือยังนะคะเช่น吃饭นะคะ饭อาจจะ吃饭นะคะเพื่อที่จะให้เข้าสู่ไวยากรณ์รูปแบบนี้โครงสร้างนี้ก็จะสลับหน้าที่สลับตำแหน่งคำศัพท์นิดนึงค่ะก็เปลี่ยนเป็นเอาคำนามนะคะขึ้นมาก่อนนะคะ饭吃完了吗饭吃完了吗ก็หมายถึงกินข้าวอิ่มแล้วหรือยังนั่นเอง นะคะ เพราะว่าถ้าเราบอกว่าชื่อฟ่านใช่ไหมคะมันก็ต้องมาซ้ำคำว่าชื่ออีกรอบหนึ่งนี่คือเสน่ห์ของการใช้ไวยากรณ์เป็นนะคะก็คือสลับกันตำแหน่งแค่นี้เองนะคะฟ่านชื่อหวานละมาเพื่อที่จะให้คำกริยาเนี่ยมันได้อยู่ติดกันกับคำว่าหวานเพราะหวานเนี่ยเป็นตัวบอกความสมบูรณ์เป็นปูหยีเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหวานจะต้องอยู่ติดกับคำกริยาเสมอ ต่อมาค่ะ衣服洗完了吗衣服洗完了吗ซักผ้าเสร็จหรือยังภาษาไทยเราพูดแบบนี้นะคะซักผ้าเสร็จหรือยังแต่ว่าภาษาจีนเนี่ยจะต้องเอาคำว่า衣服ที่แปลว่าเสื้อผ้าเนี่ยขึ้นก่อนนะเพราะคำว่าสีที่แปลว่าซักเนี่ยจะต้องอยู่ติดกับคำว่าหวาน นะคะอยู่ติดกับคำว่าหวาน ซึ่งนะคะคำว่าหวานกับหาวนะมันสามารถใช้แทนที่กันได้ค่ะหาวเนี่ยแปลว่าดีใช่ไหมแต่ถ้าอยู่ในตำแหน่งของปูอยู่เนี่ยมันจะหมายถึง ทำอะไรอะไรเสร็จแล้วหรือยังเป็นการบอกผลลัพธ์นะคะของการกระทำนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ จากบทสนทนาตอนที่2นี้นะคะ ก็จะมี อีกสำนวนหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ一点儿也不着急นะคะ一点儿也不着急一点儿ก็คือเล็กน้อยใช่ไหมคะ着急ก็คือ เป็นกังวลนะคะ不着急不着急ก็คือดูไม่เป็นกังวลเลยเนาะนะคะ เป็นการบรรยายท่าทีเชิงปฏิเสธนั่นเองค่ะ ทีนี้ก็เลยสรุปโครงสร้างให้ทุกคนเห็นแบบนี้ค่ะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่จะใช้สำนวนแบบนี้นะคะ ก็จะมี กลุ่มคำมาก่อนเสมอค่ะ แล้วก็จะมี อีจุดๆๆนะคะ ในที่นี้ก็จะเป็น อีเหย่ปู้หรืออาจจะเป็น อี โตเหมยแบบนี้ก็ได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า ความหมายค่ะ สำนวนนี้ให้ความหมายประมาณนี้ว่า ก็ไม่เลยสักนิด เช่นนะคะ一点儿也不着急一点也不着急ขอโทษค่ะ着急นะคะ แปลว่าไม่รีบเลยสักนิด หรือดูไม่เป็นกังวลเลยสักนิด ก็แล้วแต่สถานการณ์นะคะว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ไหนนะคะ ถ้าแปลโดดๆ โดยที่ไม่มี สถานการณ์แวดล้อมแบบนี้ก็อาจจะ แปลได้ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นบทสนทนาตอนที่2เนี่ยใจเจียนะคะ ที่คุณแม่บอกว่า你怎么一点儿也不着急也不着急นะคะ ก็คือทำไมลูกดูไม่เป็นกังวลเลยล่ะ ทั้งๆที่มีสอบนะ แบบนี้นะคะ ประโยคที่2เมื่อกี้ลืมบอกค่ะว่าประโยคแรกเนี่ยใช้ อีเหย่ปู้นะคะ ก็คือ一点儿也不着急ประโยคที่2ค่ะ他一件衣服都没买他一件衣服都没买นะคะ ก็คือเขาไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าเลยสักตัว ในที่นี้มีการใช้จำนวนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เพื่อที่จะบ่งบอกว่า คือทั้งๆที่มันควรจะซื้อนะคะ แต่ว่าแม้แต่1ชิ้น1ตัวเนี่ย เขาก็ไม่ได้ทำการกระทำนี้นะคะ ก็คือไม่ได้ทำเลยนั่นเองนะคะ ก็หมายความว่าการช้อปปิ้งในครั้งนั้นไม่ประสบผลสำเร็จค่ะ เพราะไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะคะ